ใครชอบกินไอติม Dairy Queen เหมือนพี่แซมมี่บ้างค่ะทุกคน พี่แซมมี่แอบได้ยินมาว่าตอนนี้เขากำลังเปิดตัวสตรอเบอรี่โฉมใหม่ ที่มีให้เลือกด้วยกันถึง 5 เมนูเลยนะคะทุกคน โอ้ยอยากกินไม่ไหวแล้วค่ะ ตัวแม่อย่างเราจะแคร์เพื่อนนะคะงั้นเรามาเริ่มกันที่รสชาติแรกเลยนะคะ Blizzard Milky Strawberry Jelly มาต่อที่เมนูที่2 Blizzard Milky Strawberry Butter Cake มาพร้อมเสิร์ฟสตรอเบอรี่เนียนนุ่มนะคะ หอมกลิ่นนมปั่นคู่เวเฟอร์โคนกรุบกรอบท็อปปิ้งด้วยวิปปิ้งครีมซอสสตรอเบอรี่ฉ่ำๆชูโรงด้วยเจลลี่และ butter cake เรามากันที่เมนูที่ 3 เลยนะคะ Super Sundae Milky Strawberry Butter Cake and Jelly เครื่องแน่นจัดเต็มเหมือนเดิมนะคะ ทั้งซอสเสิร์ฟเนื้อนุ่มท็อปปิ้งด้วยวิปครีม butter cake เจลลี่และผสมผสานสตรอเบอรี่สุดฉ่ำ oh my god เพียง 59 บาทเท่านั้นทุกคน อร่อยมาก พี่สมิชอบ เท่านั้นยังไม่พอเรามาต่อกันที่เมนู Frappe Milky Strawberry Jelly แล้วก็ Frappe Mil